สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ รีดผ้าปูยังไงให้เรียบนะครับ ผ้าปูแบบนี้ค่อนข้างจะรีดยากนะครับ เพราะว่ามันจะมียางยืดนะครับรอบผืนเลย ปกติจะมียางยืดแค่ตามมุมเอาไว้รัดเตียงนะครับ แต่อันนี้มี รอบผืนเลย แล้วก็เป็นผ้ามันด้วยนะครับ แบบนี้รีดยังไงนะครับ มีเทคนิคอยู่นะครับแล้วมันจะมีมุมครับ แต่ละมุมแต่ละเตียงถือว่ามันจะเป็นแบบยางยืดครับ จะมีมุมอยู่นะครับ ให้เราจับครับ นี่คือมุมนะครับ มุมนี้นะครับ จับมา ประคบกับมุมนี้นะครับ จะมาประคบกันอย่างนี้นะครับ ประคบกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาอีกมุมหนึ่งนะครับ ไหนมุมเอ่ย มุมนี้นะครับ หามุมก่อน กลับมาประคบกับมุมนี้นะครับ เสร็จแล้ว พับมาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ววางกับโต๊ะรีดผ้าอย่างนี้เลยนะครับ วางกับโต๊ะรีดผ้าอย่างนี้นะครับ พอเราจับมุมประคบชนกันแล้วนะครับ เราก็ เอามาวางบนโต๊ะรีดผ้าแบบนี้นะครับ ผ้าแบบนี้ค่อนข้างจะรีดยากแล้วเพราะเป็นผ้ามันนะครับ เป็นผ้ามันแล้วก็โดนเตารีดเนี่ย ถ้าเกิดไฟแรงหน่อยเนี่ย มันจะเหนียวเลยนะครับ แต่ควรใช้เตารีดไอน้ำนะครับ และควรดึงมุมให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะย่นนะครับ รีดแบบนี้นะครับ ไล่ไปด้านนู้นนะครับ ไล่ไปด้านหน้าเลยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ควรใช้เตารีดไอน้ำนะครับ ใช้ไฟ กลางๆนะครับ ว่าเตารีดไอน้ำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็น ไอน้ำแบบ เรียกอะไรอะที่ตัวทำความร้อนเนี่ยเขาเรียกว่า อยู่ๆก็นึกไม่ออกนะครับ มันจะมีตัวทำความร้อนครับทำให้เตารีดร้อนแล้วก็แต่ถ้าเตารีดไม่ร้อนเนี่ย เตารีดแบบนี้เนี่ย พอรีดปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาครับ ฮีเตอร์เรียกว่าฮีเตอร์นะครับ ฮีเตอร์ทำความร้อนนะครับ ถ้าเราเร่งไฟแรงเนี่ยจะไหม้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเตารีดไอน้ำนะครับ รีดแบบนี้นะครับ ผ้าปูแบบนี้เราไม่ได้เน้นเรียบมากนะครับ แต่ถ้าเรียบมากเราก็คิดอีกราคาหนึ่งนะครับ เรารีดแค่ให้พับได้แล้วก็เอาไปปูแล้วดูสวยงามนะครับ แต่ถ้าไม่รีดเนี่ยพับแล้วก็จะยับยุยี่มันจะไม่สวยงามนั่นเองนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นผ้ามันนะครับ แต่ถ้าไม่รู้เทคนิคเนี่ย <laughs> จะยุ่งเหยิงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเรารู้เทคนิครู้วิธีการในการรีดเนี่ย จะทำให้เรารีดผ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ สบายขึ้นนะครับ เอาดันไปด้านนู้นนะครับ จนรอบจนหมดครับ แล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งมารีดอีกข้างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรารีดข้างเดียวมันก็จะเรียบข้างเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ในฐานะที่ทำซักรีดมาก็ หลายสิบปีนะครับ ก็20 กว่าปีแล้วครับ ไม่มีผ้าแบบไหนที่รีดไม่ได้ รีดไม่เป็นนะครับ เรารีดหมดรีดเป็นหมดครับ ยกเว้นผ้านวมเขาไม่รีดกันนะครับ เนี่ย ก็หมดแล้วตรงนี้นะครับ พอเรารีด มาถึงตรงนี้นะครับ ผ้าแบบนี้ค่อนข้างจะเหนียวนะครับ มันด้วยเป็นผ้ามันเหนียว มันแทนที่จะเป็นผ้าลื่นรีดง่ายนะ คือแบบหนืดนะครับ หนืด เสร็จแล้วนะครับ เรารีด ชนเสร็จแล้วนะครับ แล้วเรากลับด้านมารีดด้านนี้อีกนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ยังไม่รีดนะครับ แล้วก็ดึงให้ตึงเหมือนกันฮะ จับวางไปอย่างนี้ นะครับ วางไปแบบนี้นะครับ พยายาม จับผ้าให้ดีอย่าให้ย่นนะครับ เดี๋ยวถ้าย่นแล้วด้านล่างก็พอเราวางเตารีดปุ๊บเนี่ยด้านล่างก็จะหักด้วยนะครับ ก็จะมีรอยอีก พยายามดึงผ้าให้ตึงนะฮะ อย่าให้มันย่นนะครับ อย่าให้มันย่นมันหัก แต่ถ้าหักแล้ว เราวางเตารีดไป ด้านล่างก็จะหัก เราก็ต้องมาแก้อีกครับ แบบนี้นะครับ ไปด้านหน้านู่นนะครับ การรีดผ้าก็มีเทคนิคนะครับ จึงจะทำให้เรารีดได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่รู้เทคนิคเนี่ย ก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ การรีดผ้าต้องใจเย็นนะครับ อันนี้คือวิธีรีดผ้าปูนะครับ แต่ถ้ามีผ้าปูที่แบบไม่เป็นผ้ามันผ้าเหนียวแบบนี้ จะสาธิต ให้ดูอีกนะครับ จะลงคลิปต่อไปนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจ ผู้ที่อยากได้ เทคนิควิธีการในการรีดผ้า ได้เอาไปใช้งานนะครับ ผ้าเหนียวเหนียวหนืดหนืดอย่างนี้ ขอบอกเลยนะครับว่าใช้ไฟ อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ไฟกลางไฟกลางๆหรือไฟค่อนข้างอ่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะไหม้ง่ายมากนะครับ ผ้าแบบนี้นะครับ เผลอไม่ได้เลยนะครับ เผลอนิดเดียววางเตารีดเอามาวางใหม่ไหม้ทันทีเลย เพราะบางที ผ้าลักษณะแบบนี้เตารีดมันจะ เร่งไฟเองนะครับ เตารีดที่เราใช้ไปนานๆเนี่ย บางทีมันไม่ตัดไฟ มันไม่ตัดไฟแล้วก็พอเราเผลอปุ๊บเนี่ยเอามาวางก็ไหม้ได้เลยครับ โดยเฉพาะเตารีดธรรมดานะครับ เสี่ยงมากครับ ถ้าเป็นผ้าปูทั่วไปที่ไม่ใช่ผ้าเหนียว ผ้าลื่นแบบนี้จะรีดใช้เวลาไม่มากนะครับ อันนี้ต้องสุขุมใจเย็นนิดหนึ่งครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็หามุมนะครับ หามุมที่จะพับนะครับ แบบนี้ครับ ก็เสร็จนะครับ เราก็หามุมจับมุมได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้พับให้ดูนะ เดี๋ยวผมพับให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพับให้ดู พับแบบนี้นะครับ อันนี้คือการพับ เดี๋ยวแล้วเราพับแบบนี้นะครับ ผู้ชมคงเห็นนะครับ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็พับอีกพับหนึ่ง แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ นี่คือการพับ ผ้าปูครับ สวัสดีครับ